วิธีการ ชุดเบเบดกันครับ ทุกคนหนึ่งสองสาม เบเบด กลับมา ง่ายเบเบด เดี๋ยว ของผมไปใช้เป็นดาซอส UX01 ครับ เป็นร่างสาม นี่ครับ ทีเดียวออกได้เลยครับ ถือแบบนี้ ใครๆก็อยากเล่นประเทศไทยก็ต้องมี ครับเริ่มทำเลย เอาไปแค่นี้ครับ ผมใช้เป็นตัวดาซอสกับตัวนี้ครับ